สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการแบ่งมุมโดยใช้วงเวียนและสันตรง จากรูปนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะกำหนด A B C เราจะทำการแบ่งมุม B นะคะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ นำวงเวียน กลางรัศมีพอสมควร ตรึงไว้ที่จุด B แล้วใช้วงเวียนสร้างส่วนโค้งให้ตัดแขนของมุมทั้งสองข้าง เมื่อเสร็จนะคะจะทำให้เกิดจุดตัด2จุด เราจะกำหนดให้ จุดตัด2จุดนี้คือจุด E และจุด F ค่ะ แล้วใช้วงเวียน รัศมีเท่าเดิมนะคะ รัศมีเท่ากับเส้นตรง BF นะคะ แล้วใช้จุด F เป็นจุดตรึงไว้ แล้ววาดส่วนโค้ง เสร็จแล้วนะคะ เราใช้รัศมีเท่าเดิม วาดส่วนโค้งที่ตรึงไว้ที่จุด E สังเกตได้ว่า เส้นสองเส้นที่ทับกันจะเกิดจุดทับกัน เรียกว่าจุดตัด จุดตัดนี้นะคะ เราจะกำหนดให้เป็นจุด E จุดตัดนี้นะคะ เราจะกำหนดให้เป็นจุด G จากนั้นนำสันตรง มาทำการลากเส้นเชื่อมระหว่าง เส้นตรง ระหว่างจุด BG เมื่อลากเสร็จแล้วจะสังเกตว่าเส้นตรง BG จะแบ่งมุม B ให้เป็น2ส่วนเท่าๆกัน จะทำให้เกิดมุม A B G เท่ากับมุม G B C และนี่ก็คือการแบ่งมุมเท่าๆกันโดยใช้วงเวียนและสันตรงค่ะ